เริ่มแล้วบุฟเฟ่ทุเรียนและผลไม้นานาชนิดนี้ปุเป้อยู่กันที่สวน
วัน
Suphattra Land นี้เปิดฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วเริ่มตั้งแต่วันที่
ปี เริ่ม
3 เมษายนเป็นต้นไปสวนจะเปิดแค่วันละ
ทาง
3 รอบเท่านั้น ราคาจองบุฟเฟ่หน้าสวนจะอยู่ที่ 790 บาทได้ไม่อั้นตลอด
กิน
4 ชั่วโมงแบบจัดในบุฟเฟ่ก็จะมีผลไม้นานาชนิดจากสวนตามฤดูกาล
เต็ม
มีทุเรียนมังคุดเงาะมะม่วงลำไยแก้วมังกรสละและอีกมากมายเลย
นอกจากนี้ยังมีเมนูอาหารส้มตำไก่ย่างหมูย่างขนมจีนน้ำยาและลูกชิ้นยืนกิน
ขนม ส่วนสายของหวานเขาก็จะมีน้ำแข็งใสโดนัททุเรียนข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนปีมีหนึ่งครั้งใครที่เป็นสายทุเรียน
1
lover ปักหมุดแล้วตามไปด่วน
อ้อ
แล้วไม่ต้องกลัวว่ามาแล้วจะไม่มีทุเรียนให้ทานนะ เพราะว่าเขาเติมตลอดมีพี่ๆคอยปอกสดใหม่อยากได้แบบไม่ว่าจะเป็นสุกกำลังดีหรือกรอบนอกนุ่มในเลือกหยิบไปกินได้เลยแบบจุกของกินเยอะขนาดนี้1ปีมี1ครั้งเอาอะไรมาไม่คุ้ม
ไหน ก็ จุก
แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ที่นี่ที่ห้ามพลาดเลยก็คือการนั่งรถรางเที่ยวชมสวนผลไม้แบบใกล้ชิด วันนี้ปุเป้ได้ไปเก็บสละจากต้นกินแบบสดๆ จะบอกว่าหวานหอมฉ่ำมากพาเข้าไปชมสวนและจุดต่างๆ
มาก
มีจุดถ่ายรูปและจุดไฮไลท์อีกมากมายเลยสำหรับใครสายคาเฟ่ก็ไม่ควรพลาดเพราะที่นี่เขามีคาเฟ่ซ่อนตัวอยู่ในสวนผลไม้บนพื้นที่กว่า
สับ ไม่
800 ไร่โซนคาเฟ่จะอยู่ริมน้ำตกบรรยากาศดีร่มรื่นยังมีเครื่องดื่มอีกหลายเมนูให้ทุกคนได้เลือกชิมกันอีก
ไร่ และ